สวยสวย ปลาหมอกลายพันธุ์บ่ <laughs> ครับ เราเปลี่ยนแหแล้วครับ จั่งถืกเซียนแล้ว เอา 200 ซอยผู้ละ 100
เอานำผู้เจ้าของซิงอัน 100
ตัวนั้น ตัวนี้โลครึ่ง ตัวนี้โล 3 เนี่ยเข้ามาเลย
พอได้เมื่อ คือสิบ่เน่าง่ายเนาะ
ใจหอยพุ่นบ่เน่าดอก
เออ
ท่าบ่เน่าดอก อันเห็นสิไว้จัก 3 ชั่วโมงนี่บ่ยัง 3-4 โมงนี่